สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ คลิปนี้เป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธค่ะ ในเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะนะคะ จะย้ำอยู่เสมอว่าคลิปนี้เป็นการทำนายแบบวงกว้าง ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันเลยเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ ได้ไพ่มาแล้วทั้งหมด 12 ใบ ฝากถึง FC นะคะที่ตามกันมานะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ มาดูกัน ตนุกดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ เราเห็นหน้าไพ่กันไปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัวตนก่อนเลยเป็นใบแรกนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกตัวตนนะคะ รู้สึกว่าเบื่อหน่ายจังเลยนะ คนวันพุธเองในเดือนนี้นะคะ เราจะมีความรู้สึกเบื่อหน่าย อยากออกไปจากปัญหาต่างๆ หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะของการที่อยากจะไปท่องเที่ยวชิลๆหรือไปไหนสักที่หนึ่งโดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรมาก ไหนดูซิ เพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนี้ล่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ที่เรามีความรู้สึกท้อกับตัวเอง หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มันกลับกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยพยายามทำดี ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราจะมีในเรื่องของความตั้งใจ ในเรื่องของการที่อยากจะให้ออกมาดี แต่พอสุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ดีอย่างที่คิด แล้วก็มักจะมีคนที่เข้ามาติ เข้ามาเตือน หรือเข้ามาพูดบั่นทอนเราบ่อยๆในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาเนี่ยจะบอกเลยว่าบางทีเราจะต้องเลือกฟังนะคะ บางคนเข้ามาหวังดีจริง หรือติเพื่อก่อจริง แต่ถ้าเกิดบางคนในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยเราไม่ไหวเนี่ยเราก็คือสามารถที่จะปฏิเสธได้นะ ที่ครูจะย้ำนะคะ ก็คือจะบอกอยู่เสมอในเรื่องของการที่ตัวเราเองอ่ะจะต้องพยายามที่จะคัดกรองนะคะ สิ่งดีๆที่เข้ามา แต่คราวเนี้ยพอบอกว่ามันมีคนพูดบั่นทอนต่างๆเนี่ย ตำแหน่งที่มันจะมีปัญหามากที่สุดเลย อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นการเกี่ยวกับในเรื่องของงานนั่นเอง จะมีคนที่เข้ามาพูดนะไม่ดีกับเราอาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะ หรือคนที่ทำงานร่วมกับเราเนี่ยอาจจะใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม รวมถึงในเรื่องของคนในครอบครัวด้วย บางอย่างเขาอาจจะพูดตรงๆ ด้วยความที่มันใกล้ชิดกันมากไง เวลาตอนพูดอะไรแบบนี้เขาอาจจะคิดไม่เยอะ แต่ว่ามันเป็นช่วงเซนซิทีฟของคนวันพุธอะ เวลาใครพูดอะไรนิดหน่อยเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากรับรู้ เราไม่อยากฟัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเองรวมถึงกระทั่งในเรื่องของคนอื่นนะคะ บวกกับในเรื่องของงานค่ะ งานเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าปัญหาเดิมก็ยังแก้ไขไม่หมด ยังมีปัญหาใหม่เข้ามาเรื่อยๆอีกนะคะ แล้วมันจะเป็นยังไงอะสถานการณ์นะคะ มันก็น่าเศร้าเลยนะ ดูสิ คนวันพุธในเดือนนี้คือเศร้าเลย ไม่ได้ดั่งใจสักอย่างหนึ่ง กลายเป็นว่าหายใจก็ผิด ทำอะไรก็ผิดนะคะ รวมถึงคนที่ทำกิจการส่วนตัวด้วย มันจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามามากมายในเดือนนี้นะคะ ที่ต้องแก้ไข แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเอาปัญหามาให้เรา เขาไม่ได้คิดเยอะ แต่ตัวเราเองนี่แหละที่ต้องแบบมานั่งคอยแก้ไขปัญหานะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กยันเรื่องใหญ่ มันเลยทำให้เรารู้สึกแย่ บวกกับในเรื่องของความเครียด ความเครียดอีกอย่างหนึ่งเกิดจากอะไรคะ เกิดจากในเรื่องของเงินค่ะ ตำแหน่งการเงินในเดือนนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วไพ่ขึ้นมาเป็น The Tower มันหมายถึงอะไร อาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่จะมีในเรื่องของรายจ่าย ที่มันเข้ามาแบบไม่คาดคิด หรืออาจจะเป็นช่วงที่มันจะต้องจ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันถึงดิวถึงรอบ มันเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะอึดอัด หมุนเงินไม่ทันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาช่วยไหม มีนะคะ จะมีเพื่อน จะมีคนเข้ามาช่วยคุณ แต่ว่าในเรื่องของการช่วยครั้งเนี้ย เขาอาจจะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือในเรื่องของเงินได้เยอะ แต่อาจจะเป็นในเรื่องของการช่วย ในแง่ต่างๆ รวมถึงในเรื่องของเงินก็จะเป็นตัวเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือยังโชคดีตรงที่ว่าคนวันพุธเองเนี่ยในเดือนนี้ตำแหน่งเพื่อนน่ะยังดีอยู่นะคะ ยังบ่งบอกว่าถ้าเกิดเราเดือดร้อน จะมีคนที่พร้อมที่จะรับฟังเราหรือว่าพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราไหมมันมีนะคะ ก็ยังเป็นสิ่งที่ดีนะ บางคนแบบโอ้โหทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องอยู่คนเดียวตัวคนเดียวเลยมันก็จะลำบากนิดนึง แต่ว่าในเดือนนี้เอาเป็นว่าอย่างน้อยเราไม่ต้องมานั่งแก้ไขไม่ต้องมานั่งคิดมากคนเดียวแล้วกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ ส่วนอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องระวังนะสำหรับคนที่มีในเรื่องของหนี้สินอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ในเดือนนี้มันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการฟ้องร้องหรือมีการทวงถามนะคะ มีการติดตามหนี้ต่างๆนะคะ แต่จะคลี่คลายได้ แต่ขอให้แบบคุยกันตรงๆเถอะ บางคนบอกโอ้โหนึกถึงหนี้แล้วปวดหัวจังเลยค่ะ ไม่ต้องปวดหัวค่ะ ยิ้มสู้หนี้ไปเลย คนทุกคนในประเทศไทยมีหนี้กันหมดนะ น้อยคนที่จะไม่มี แต่ใครจะแก้ไขปัญหาแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ สุดท้ายแล้วผ่านได้ไม่ต้องห่วง ทีนี้พอเรื่องงาน พอเรื่องธุรกิจมันหนักหน่วงละ สำหรับคนที่อยากจะมองหางานใหม่ ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมในเดือนนี้ก็มี แต่ว่าจะบอกว่าในเรื่องของการหางาน เดือนนี้ค่ะ ไม่ต้องไปหางานที่ไหนเลย จะมีเพื่อนแนะนำงานให้ แต่เราจะต้องบอกเขาว่า เอ้ย เราอยากจะได้งาน ลองดูแล้วกัน เขาก็จะพยายามหาลู่ทางงานนั้นงานนี้มาให้กับเรานะคะ ก็ยังเป็นความโชคดี เพราะว่า ในเรื่องที่มันเสียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งสุภะก็คือผู้ใหญ่รวมถึงในเรื่องของตำแหน่งปุตตะคือในเรื่องของบริวารเสียหมดเลยแต่ว่าโดดเด่นที่เข้ามาช่วยคุณในเดือนนี้ก็คือเป็นตำแหน่งเพื่อนล้วนๆเลยนะคะพอพูดถึงในเรื่องของครอบครัวเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า เราจะรู้สึกนะคะเบื่อหน่ายกับในเรื่องของครอบครัวรวมถึงในเรื่องของการที่ไม่ค่อยอยากเดินทางออกไปไหน ถ้าเกิดไปก็คือขอให้ไปแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะอยากจะเดินทางท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องคิดเยอะแต่ถ้าเกิดอยู่บ้านเมื่อไหร่ก็คือจะยิ่งแบบอยากจะอยู่ปลีกวิเวกอยู่ตัวคนเดียวไม่ค่อยอยากจะขยับเขยื้อนไม่อยากไปไหนต้องฝืนตัวเองนะ หลายๆคนนะคะที่มีสภาวะหรือความรู้สึกแบบนี้เราต้องฝืนตัวเองเราต้องหากิจกรรมอะไรที่มันผ่อนคลายตัวเราเองเพราะถ้าเกิดคุณยิ่งเครียดเนี่ยถามว่าระหว่างในเรื่องของเครียดกับการที่แบบเราก้าวไปข้างหน้าใน step นึงไม่ว่าจะเป็นการหาความสุขเล็กๆน้อยๆการก้าวข้างหน้าการหาความสุขให้กับตัวเองมันก็ดีกว่าอยู่แล้วทุกวันนี้นะไม่ต้องทำอะไรมากเลยถ้าเกิดเครียดมากตื่นเช้ามาเห็นตัวเองในกระจกหันไปยิ้มให้กับตัวเองเลยถือว่าเป็นการสร้างพลังบวกนะคะเป็นการเสริมนะคะพลังบวกให้กับตัวเองทีนี้ พอพูดถึงในเรื่องของที่บ้านละในเดือนนี้บ้านก็คือยังคงมีปัญหาอยู่เกี่ยวกับในเรื่องของการซ่อมแซมการบำรุงหรืออาจจะมีในเรื่องของเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะอุปกรณ์ในบ้านต่างๆอาจจะมีการชำรุดสูญหายหรือว่ามีการแตกหักทำให้เราต้องเสียเงินตรงนี้ด้วยฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องเสียเงินเราต้อง save ไว้ก่อนเลยนะคะส่วนในเรื่องของอริมีไหมอริเนี่ยให้ระวังค่ะเป็นญาติเหมือนกันเป็นญาติเป็นคนในครอบครัวนะคะเป็นผู้ชายแต่ว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรานะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆแต่ถามว่าพูดแล้วมันเคลียร์กันลงตัวมันพูดแล้วแบบมันจะจบได้ด้วยดีไหมมันไม่ได้อะมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีในเรื่องของทัศนคติมุมมองที่ไม่ตรงกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรัก นะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยขึ้นมาไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่มันขึ้นมาว่าทรงๆเพราะว่าความรักมันมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีการเรียกร้องในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆแล้วก็คือจะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ยอมทำตามนั่นก็คือหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการที่ว่า ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างหรือคุณคาดหวังอะไรจากเขาถามว่าเขาเปลี่ยนให้ได้ไหมเขาเปลี่ยนให้ได้แต่มันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยทีนี้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะประคองเป็นแบบไหน มันจะผ่านไปได้ไหม มันยังคลุมเครืออยู่นะคะแต่ผ่านไปได้ไหมมันผ่านไปได้มันไม่ได้ถึงกับเกณฑ์เลิกแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ตัวคุณเองอะในเรื่องของฟีลความรู้สึกอะคุณก็รู้สึกลบๆอยู่แล้วพอเจอในเรื่องของแรงกดดันรอบด้านอะไรต่างๆมันเลยทำให้คุณอะมีความรู้สึกเซนซิทีฟมากๆนะคะแต่ไม่มีเกณฑ์เลิกนะอาจจะมีในเรื่องของการขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นส่วนคนโสด เป็นยังไงคนโสดยังคงต้องโสดต่อไปยังคงคิดมากเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ทีนี้มันจะมีคนเข้ามาไหมในเดือนนี้ มีคนเข้ามาแต่ต้องระมัดระวังเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะดีกับเราแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วก็คนวันพุธเองเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำคือหวั่นไหวง่ายคนไหนพูดดีด้วยหน่อยคนไหนทำดีหน่อยเนี่ยเราจะเคลิบเคลิ้มง่ายนะก็ต้องพยายามยับยั้งชั่งใจเพราะว่าจะเป็นประเภทพวกถ้าเกิดรักใครไม่มีอะไรซับซ้อนอะรู้สึกดีชอบรักใครก็คือเต็มที่ไปเลยแต่ว่าตามที่ครูบอกเตือนเอาไว้นะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะที่ฟังคลิปนี้เนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความรักแล้วกันเนาะ อ่ะมาดูผู้ใหญ่นะจะมีปัญหาด้วยในเรื่องของการทำงานทีนี้เรามาดูถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ไม่รู้เกิดอะไรกับคนวันพุธในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูคุณมีความรู้สึกคิดมากวิตกกังวลเหมือนกับกังวลว่าที่เราไหว้ที่เราทำอยู่หรือว่าที่เรา สิ่งที่เราบูชาอยู่เนี่ยมันโอเคจริงไหมทำไมมันแบบดูเหมือนกับยังไม่ได้ตอบโจทย์เราทำไมมันดูแบบช้าๆมันต้องอดทนอะ มันเหมือนกับว่าเราให้ไปเท่าไหร่เนี่ยท่านก็จะให้กลับมาเท่านั้นพูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแต่ว่าในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของการปฏิบัติที่จะเชื่อมโยงเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้เป็นในเรื่องของ part ความเชื่ออันดับแรกเลยนะคะต้องหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ นะคะแต่ว่าที่ดีที่สุดสำหรับครูนะครูจะชอบในเรื่องของการนั่งสมาธิมากกว่าเพราะว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ทำให้จิตใจเรานิ่งสงบด้วยแล้วก็นะคะการนั่งสมาธิครั้งนี้จะส่งผลทำให้อะไรถ้าเกิดคุณทำได้2 อาทิตย์ติดต่อกันขอแค่วันละประมาณ 10-15 นาทีจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้เชื่อเถอะค่ะของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้นะลองดูเพราะว่าขึ้นมาดีทีนี้ในเรื่องของการทำบุญเสริมบ้างดีกว่า การทำบุญเสริมจะทำเกี่ยวกับอะไรนะคะให้ทำบุญนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างวัดสร้างโบสถ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น ในเรื่องของการที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะรวมถึงในเรื่องของการสร้างอาคารต่างๆนะช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆอันนี้คือได้หมดเลยส่วนในเรื่องของตัวเลขที่เป็นตัวเลขกระตุ้นดวง เป็นในเรื่องของการบริจาคเงินให้เน้นจากกี่หลักก็ได้แล้วแต่เลยแต่ให้เน้นเป็นในเรื่องของการบริจาคที่ลงท้ายด้วยเลข3ใช้ในเรื่องของกำลังของพระอังคารทำให้เรามีในเรื่องของแรงผลักดันทำให้เรามีในเรื่องของไอเดียแล้วก็พลังต่างๆนะคะ คราวนี้ พูดไป หลายเรื่องละนะคะเรื่องสุดท้ายที่จะพูดก็คือในเรื่องของตำแหน่งลาภะนะคะตำแหน่งลาภะขึ้นมาเป็นใบนี้นะคะในเรื่องของตำแหน่งลาภะขึ้นมาก็คือมีเกณฑ์ดีนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคแต่ว่าเกณฑ์มันก็ไม่ได้สูงมากมันประมาณแค่ 50-50 นะคะแต่ว่ามันก็มีให้ลุ้นนี่แหละทีนี้ในเรื่องของเลขนำโชคจะมาจากไหนสื่อนำโชคจะมาจากตัวเองนะคะจะมาจากในเรื่องของเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณลองดูในเรื่องของวันเกิดก็ได้พศเกิดก็ได้ลองดูนะคะแล้วเดี๋ยวจะหยิบไพ่ให้เพิ่มด้วยอีก3ใบ มาดูกัน 5 6 4 7 แล้วก็ 4 นะคะ ตามนี้อันนี้เป็นเลขนะคะนำโชคของคนวันพุธนะคะ อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ครูไม่ได้พูดไปพูดถึงในเรื่องของการลงทุนนะคะ ในเดือนนี้ถ้าเกิดลงทุนอะไรอย่าพึ่งนะใจเย็นๆ ถ้าเกิดมีในเรื่องของการที่มีคนมาชักชวนนะก็ไม่เหมาะสม แต่ถ้าเกิดเราทำเองค่อยๆทำค่อยๆแบบเป็นไปทีละสเต็ปอันนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนวันพุธก็ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางอย่าไปกังวลนะคะ ชีวิตเรากำหนดได้ด้วยตัวเองนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ